สวัสดีทุกๆท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับของพวกผมเออของผมด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่ในเกม Dragon นะฮะ เกมผจญภัยดินแดนมังกรวันนี้เรามีงานอีเวนต์นะฮะ อีเวนต์มังกร ผมไปได้งานอีเวนต์มานะครับ แต่ว่าได้มังกรตัวซ้ำ แล้วก็ได้มังกรสายพันธุ์พิเศษสีม่วงที่หายากอยู่แล้วนะครับผม ซึ่งหายากยังไง ก็คือแบบ เอ่อ คนอ่าผมจะพูดอย่างนี้ว่าคนที่ดวงดีมีโชคนะ คือคุณได้ก็ได้เลยนะครับ เพราะว่าอย่างอย่างผมเนี่ย ผมเก็บไข่สิบฟอง เอาอย่างนี้ดีกว่า มาตรฐานเก็บไข่สี่ฟอง เพราะจะมีความ ความเฉลี่ยหรือว่าความที่จะเป็นไปได้เนี่ยมีสูงเหมือนกันนะคะ ว่าจะได้ตัว ถ้าเกิดได้ตัวซ้ำเนี่ยเรารู้แล้วว่าน่าจะได้ตัวซ้ำแต่พอครบเมื่อไหร่ก็อาจจะได้ตัวแบบ โอเคมานะครับ ก็คือแบบนะ แต่พอทีเนี้ยเออผมเนี่ยจะเพาะพันธุ์นะฮะเพาะพันธุ์ผมจะเก็บตัวเมียไว้ตัวหนึ่งตัวผู้ไว้ตัวหนึ่ง นะครับผมอย่างตัวนี้ อ่าตัวนี้คือสายพันธุ์พิเศษนะฮะที่ผมได้มานะ ไปซื้อ โพชั่นมานะครับ แล้วก็อีกสายพันธุ์หนึ่งก็นี่ คือเนี่ยจะมีคู่กันเลย ตัวเมียกับตัวผู้นะฮะ อันนี้ตัวผู้ อันนี้ก็ตัวผู้นะครับ ตัวผู้ ตัวเมียนะ ก็คือเดี๋ยวผมอาจจะให้เป็นคู่เลยนะ ใครที่เออยังไม่มีนะ ผมจะให้เป็นคู่เลย คือเอาไปผสมได้เลยอะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัวเมียเนี่ย ผมจะเก็บไว้ตัวหนึ่ง แล้วก็ คือผมจะเก็บตัวนี้ไว้ตัวเมียตัวหนึ่ง เพราะสีน้องสวยมากเลย สีน้องสวยนะฮะ อันนี้ตัวผู้ก็อีกตัวหนึ่งนะ เนี่ย สีน้องสวยมากเลยครับ ก็คือผมจะเก็บเอาไว้ไว้ผสมนะ เอาไว้ผสมเป็นของตัวเองนะ ผมจะเก็บไว้คู่นึงก่อน แล้วส่วนถ้ามีน้องเนี่ยก็อาจจะไปขอผสมกับคนอื่นเขาอะไรประมาณนี้ฮะ คือคือเรามีก็คือดีดีอยู่แล้วไงครับ คือแบบเออมีสายพันธุ์ผสมนะ แล้วพอทีนี้เออเราจะให้ตัวอะไรดี ให้ตัวอะไรดี นั่นแหละ แต่ตอนนี้คือผมพยายามจะเก็บกระเป๋าคลังกระเป๋าอยู่นะ แต่ก็ไม่เจอ ไม่เจอเลย นะ แต่ว่าไม่รู้ว่าคนอื่นเขา มีหรือยัง อันนี้ไปนอนทับเขามานี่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 ลูกมานี่มานี่มานี่หิวเลยใช่ไหมน่ะฮะหิวเลยใช่ไหมมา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  หิวแล้วใช่ไหมหิวแล้วใช่ไหม ให้อาหารเลยนะครับ ก็คือ คือนี่คือเป็นอีงานอีเวนต์แล้วได้ทุกคนนะฮะได้ทุกคนเลยนะ แต่ว่าขึ้นอยู่กับโชคด้วยนะฮะ ขึ้นอยู่อยู่กับโชคของเราด้วยนะว่า เราจะได้ตัวอะไรนะ อันนี้เดี๋ยวผมดูก่อนนะว่า อันนี้เขาได้ตัวอะไร อันนี้ไม่ไม่ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะ คือ อย่างนี้ครับ เดี๋ยวผมมีให้ดูนะ ไข่นะ ก็คืออย่างนี้ครับว่า ไข่ ไข่มังกรนะฮะ ดวงอาทิตย์นะครับ มันก็จะมีเฉลี่ย ก็คือตัวนี้ อันนี้ผมยังไม่ได้นะ แต่ตัวนี้ผมได้ ได้แล้วนะครับ แต่อีกที่เหลือ ยังไม่รู้ว่าได้อะไรนะฮะ แต่ว่าใน ในที่จะว้าไปเนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูนะว่าตัวไหนที่ยังไม่เคยได้ ยังไม่เคยได้เลย เดี๋ยว เดี๋ยวดูก่อนนะ เดี๋ยวผมจะ จะดูก่อนว่าตัวไหนที่ยังไม่ได้นะครับ อ่า เดี๋ยวดูแผนที่นะ ดูแผนที่ก่อนนะ นี่ครับ สามตัวนี้นะ สามตัวนี้ที่ยังไม่เคยได้นะครับ อันเนี้ยตัวเนี้ยผมว่ามีสิทธิ์ แต่สองตัวเนี้ยคือตัวไหนผมไม่รู้ ตัวไหนผมไม่รู้นะ แล้วไม่ขึ้นด้วยนะ คือสายพันธุ์พิเศษเนี่ยแต่ไม่ขึ้นนะว่าเป็นตัวอะไรนะครับ อ่า อันนี้ อันนี้ผมไม่รู้นะว่าเป็นตัวอะไรนะ แต่ว่า คือรอลุ้นผมอยากได้น้องหมา ผมอยากได้น้องหมา จริงๆ น้องหมา น้องหมาเลยเนี่ย อยากได้มาก น้องหมาเนี่ย แล้วก็ เดี๋ยวนะ ผมต้องการเก็บไข่อ่ะ เดี๋ยวผมต้องเคลียร์นี่ก่อน แป๊บหนึ่ง ผมไม่อยากลบเลยนะ เพราะว่าถ้าเกิดงานอีเวนต์ไม่มีเนี่ย คือคนที่ไม่เคยมาแล้ว คือผมจะเก็บไว้ให้เพื่อนผม มังกรสายพันธุ์พิเศษนะ คือที่ให้ได้คือมีสองตัวเนี้ย มันมีสิทธิ์ที่จะได้ครับ มันได้ฟุกมา พอทีนี้ผมต้องมาเลือกว่า เอ่อ ตัวนี้อันไหนลบดี นะฮะ คือถ้าเกิดว่าถ้าลบมันก็ดีเหมือนกัน ผมจะเก็บตัวอะไรไว้ตัวเมียไว้ดีกว่าตัวหนึ่ง อ่ะ ตัวนี้เก็บไว้นะ อันนี้ตัวผู้สองตัวนะ ตัวเมียหนึ่งตัวนะครับ ก็คือแบบ เก็บเอาไว้อะเราต้องเก็บเอาไว้ก่อน แต่ผมไม่รู้ไงว่า เออ นี่นี่เดี๋ยวผม ผมต้องดูอันนี้ซิว่า มีบางตัวที่ผมไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เห็นไม่ชัดนะ ก็คือตัวนกตัวนี้ ว่าเป็นตัวอะไร ตัวอะไร หน้าตาไม่ ไม่เคยเห็นนะ หน้าตาไม่เคยเห็น เดี๋ยวดูสิ ดูหน้าตาก่อน ขออนุญาต อ๋อ นกคือตัวนี้ใช่ไหม โอ้ น่ารัก ก็ ก็โอเคนะ นกสีสวยนะ นกสีสวย น้องสีสวยนะ น้องสีสวยมาก แต่ว่า จะมีใคร ใครอยากได้มังกร ที่เรามีมันมีซ้ำอะแล้วเราอยากให้คนอื่นได้ไง โมชั่นซื้อผิวจะได้ ตอนนี้มีตังห้าพัน มีตังห้าพันอยู่ โห อยากได้ เอาจริงนะ อยากได้โพ potion อันนี้มากกว่า potion ที่มัน โอ้โห แต่เราไปเอาอันนู้นก็ได้นี่หว่า ไปเอาอันนู้นก็ได้หรือจะซื้อ แล้วแต่ แล้วแต่ โอ้มังกรผมมีซ้ำอ่ะ ใครอยากได้มั่งอ่ะ มีตัวพี่เบิ้มกับตัวใหญ่ อะไรวะเนี่ย ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย มันก็ต้อง มันไม่มีขอ ไม่มีใครมาขอหรอก เพราะมันมีงานอีเวนต์ มันมีสิทธิ์ได้ทุกคนอยู่แล้วไง แต่คือความที่มัน มันมีโชคอยู่ อุ้ย ความที่มันก็มีโชคอยู่นะ โชคก็คือแบบ อุ้ย น้อง น้องยังโตได้อีกเหรอลูก หนูยัง ยังโตได้อีกเหรอ โอ้ หนูลูก หนูโต ตัวใหญ่มาก หนูลูก หนูตัวใหญ่เกิน โอ้โห นี่ใหญ่ นี่ใหญ่ ใหญ่แล้วนะ นี่ผมคิดว่าโตได้แค่นั้น โตได้อีก พระเจ้าช่วย คุณพระ คุณพระช่วย วิแต่สีสวยอะ สีฟ้าขาวสวยอะ มันคือสีออร่า แต่เดี๋ยวนะ นี่คือโตเต็มที่แล้วนะ นี่คือโตเต็มที่ และสีก็สวย ก็คือตัวนี้ น้องหิวเหรอลูก หนูหิวใช่ไหมลูก มามามากินกินกิน เดี๋ยวหา motion เปลี่ยนให้ลูก เดี๋ยว motion เท่ๆเลย เป็นตัวผู้นะครับ เป็นตัวผู้นะ แล้วเป็นตัวผู้ที่หัวใจไม่ หัวใจคือไม่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้นคืออะไร หมายความว่านี่คือเป็นสายพันธุ์พิเศษที่ไม่ขึ้นเลย หัวใจไม่สามารถผสมได้นะครับ ไม่สามารถผสมได้นะ เพราะว่ามันเป็นแบบสายพันธุ์พิเศษนะครับ แต่ว่าตัวอื่นเนี่ย อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะ อย่างตัวอื่นเนี่ยผสมได้ครั้งเดียว ชมพูขึ้นนะครับ สีเขียวขึ้นด้วยนะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราผสมได้แค่ครั้งเดียวเนี่ย ก็หมายความว่า มันก็จะเป็นหมัน แล้วไม่ ไม่สามารถที่จะยกให้คนอื่นได้แล้วนะครับ แต่ถ้ายังเป็นตัวลูกคู่หนึ่ง คู่หนึ่งอยู่เนี่ย ก็คือหมายความว่าได้ แต่บางตัวนี่คือไม่ค่อย ไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็นนะเนี่ย อ่ะ เอาจริงๆ มันคือค้างคาวเหรอ หรือยังไง นะ คือค้างคาวหรือยังไงผมไม่รู้ คือผมไม่รู้นะ ว่าค้างคาวหรือยังไง อันนี้ไม่รู้ ไม่ค่อยไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะ เมื่อกี้ใครถามว่าของโลกไหนเหรอ เออ เออแบบว่า มีตัวที่ ถ้าเกิดเขาอยากได้จริงอ่ะ เรามีตัวลูกนะ มีตัวมีตัวลูกอยู่นะ เราให้ให้ได้นะตัวลูกอ่ะ เพราะว่าเพราะว่าอะไร มันมีซ้ำครับ แต่ เขามีเปลี่ยนเพศได้อยู่แล้วไง มีคนบอกว่าใหญ่เกิน เออ มันก็ใหญ่สิครับ เพราะว่า เรามีตัวตัวพ่อตัวลูก ก็คือตัวตัวลูกเนี่ยก็คือมีทั้งเพศหญิงเพศชายอยู่แล้วไงครับ แล้วเอามาเอาไปผสมได้ ผสมได้เลยประมาณนี้ ก็คือถ้าเกิดถ้าเกิดเราจะเราจะให้ให้ได้ครับ เพราะว่าเราเป็นคนเก็บไข่ ไปเก็บไข่เอง อันนั้นอันนั้นได้อยู่แล้ว เพราะว่าเพราะยังไงอ่ะมันสถิติมันได้ซ้ำอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดจะได้จริงๆก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ถือว่ายากแล้วนะครับ แต่ถ้าตัวที่ไม่ไม่ค่อยที่จะโผล่มาเนี่ย ยากกว่านะ ยากกว่า แล้วไม่รู้มีใครจับได้ไหม ถ้ามีคนจับได้ก็ถือว่าโอเคนะ แสดงว่าตัวตัวสีนั้นนห้าดาว ตัวสีนั้นสีตัวสีทองเนี่ยห้าดาวนะครับ อ่าสังเกตยังไงว่าทำไมตัวถึงห้าดาว เพราะมันจะบอกบอกอย่างนี้เลยนะครับ นี่ สัญลักษณ์สีส้ม แปลว่าตัวเนี้ยคือตัวที่ หายากที่สุดและคือสีนี้นะ ถ้าเกิดใครโชคดีใครได้ก็ถือว่าโอเคนะครับ อันนี้ผมมาแบบว่า จะไปฟักไข่อะแต่ว่ากระเป๋าผมเต็มมาก ไม่รู้จะจะให้ใครเป็นเอาเป็นคู่อะ แล้วไปหาเอาเองประมาณนี้ นะ เอ่อถ้างั้นเดี๋ยวอย่าลืมเอ่อกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ นี่เอเลี่ยนคิงนะตั้งชื่อให้นะ เพราะว่าน้องสวยมากเลยน้องตัวใหญ่มากนะฮะเนี่ยผมต้องการตัวนี้อยู่พอดีเลยอ่ะมีงานอีเวนต์นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะฮะช่อง FrostyFlare นะ เด็กๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ผู้ใหญ่เด็กสามารถดูได้ในช่องนี้นะฮะเป็นเก็บความรู้ง่ายๆนะครับ เกมนี้เป็นเกมง่ายมากนะฮะแต่ว่าก็อาจจะมี เอ่อ มีคนมาเทรด อาจจะรำคาญสักหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ นะก็โอเคครับ เดี๋ยวทั้งขอตัวลาไปก่อนนะครับ ค่อยเจอกันใหม่ สวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับผม บ๊ายบาย